TOYOTA COROLLA CROSS หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งเข้ามาใหม่ครับคันนี้เป็นรถจากหน่วยงานซูมิโตโมมิตซุยออโต้ลิสซิ่งนะครับเป็นรถหน่วยงานเป็นบริษัทรถเช่าให้บริษัทอีกทีหนึ่งเอาเข้าศูนย์เป็นประจำครับสำหรับคันนี้ใครหาอยู่นะฮะเลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับในราคา เจ็ดแสน กว่าปี ยี่สิบสอง ปีใหม่ๆได้เป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแบบนี้มีระบบฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control จอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Android Auto นะครับด้านหลังเป็นกว้างๆแบบนี้เบาะหนังรอบคัน Airbag เจ็ดใบนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆคันนี้จัดเต็มมาให้รถหน่วยงานบริษัทแบบคุ้มค่าคันนี้ใครหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีพี่ที่สนใจรถ SUV มือสองทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยนำตัวนี้มานำเสนอครับเป็นรถเข้าใหม่ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตครับพี่เป็นตัวเบนซินล้วนปี ยี่สิบสอง ครับไมล์แค่ สามหมื่น กว่าใครหาอยู่นะฮะคันนี้ได้ Airbag มาแล้ว เจ็ด ใบนะครับ Engine Start มีมาให้นะฮะยางได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง แม็ก สิบเจ็ด นิ้วได้กุญแจมา สอง ดอกเป็นรถหน่วยงานบริษัทมิตซุยซูอ่าหน่วยงานบริษัทซูมิโตโมมิตซุยนะครับผมออโต้ลิสซิ่งอันนี้เป็นรถเช่านะเป็นหน่วยงานรถเช่านะครับเป็นเกี่ยวกับลิสซิ่งที่เช่าปล่อยเช่าให้กับทางบริษัทอีกทีหนึ่งนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับรถเช่าเนี่ยข้อดีเขาเข้าศูนย์เป็นประจำเขาเอาเข้าเป็นล็อตใครหาอยู่นะครับดูให้จบเลยสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับ add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆแน่นอนครับรถไม่มีบุบผมลองเช็คดูแล้วไมล์แค่ สามหมื่น รถปี ยี่สิบสอง ครับสีบรอนซ์เงินเป็นรถจากหน่วยงานบริษัทมิตซุยซูมิโตโมมิตซุยออโต้ลิสซิ่งจำกัดนะครับเป็นรถหน่วยงานปล่อยเช่าให้บริษัทนะครับเขาจะมีคนในเรื่องของโครงสร้างสัญญาของเขานะฮะรถหน่วยงานนี้นะครับปล่อยเช่าให้จริงครับแต่ว่าจะไปนำรถเข้าศูนย์ทุกๆหกเดือนนะครับโดยที่นะครับผู้เช่านะฮะไม่จำเป็นต้องเอารถเข้าศูนย์เลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการันตีได้รถของเราเข้าศูนย์เป็นประจำแน่นอนตรวจสอบได้จากศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะมาดูรายละเอียดตัวรถครับคันนี้ราคา เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน กลางๆ ใครสนใจใครหาอยู่จัดได้จัดเลยนะครับ ตัว Corolla Cross นะฮะ ได้เป็นตัว SUV ของค่ายทาง Toyota นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะ มาดูจุดแรกเลยดีกว่านะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เหลี่ยมสันเงาๆ ไม่มีบุบนะฮะ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอน้ำ ได้เป็นโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยว ไฟ daytime อยู่ในโคมแล้วนะครับ กระจังหน้ารูรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจน ทะเบียน เจ็ดแปดศูนย์หก นะจุดเชื่อมต่อแก้มข้างนะฮะ แนบชิดแบบนี้โป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถนะฮะ ชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ บนหลังคานะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยยักลักยิ้มเช่นกันนะครับ ใครมองหาอยู่กันรอยด้านข้าง คันนี้ก็มีมาให้ แม็ก สิบเจ็ด นิ้วครับ แต่ได้ยางปี ยี่สิบสอง นะฮะ คันนี้ยางยังปีใหม่อยู่ เดี๋ยวดูให้ ถ้ามันแตกลายงา เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ แต่ถ้ามันยังใช้งานได้อยู่ อาจจะใช้ได้ยาวๆ เพราะมันเป็นยาง Bridgestone นะฮะ ยางเดิมนะครับ ยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสอง มากับรถเลย เพราะรถปี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับ ยางยังหนาอยู่นะฮะ ใครหาอยู่นะ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนนะครับ มาดูภายในนิดนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับ ได้ แอร์แบ็กมาเจ็ดใบแล้วนะครับ ได้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control คันนี้ก็ได้มาแล้วนะ จอ touchscreen นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ แอร์ดิจิตอลออโต้ เกียร์ออโต้ครับ แล้วก็มีระบบต่างๆ ให้เลือกใช้งาน มี manual mode มาให้นะครับ หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เป็น manual mode นะบวกลบมาให้ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกแข็งๆแบบนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้จะเป็นแบบหุ้มหนังมาให้นะครับเบาะหนังรอบคันได้เป็นสีดำมาให้แล้วนะมาดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่เห็นไหมนั่งได้หลายคนนะฮะ นั่งได้หลายที่นั่ง มีแอร์ตอนหลังมาให้แบบนี้นะครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับโป่งซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับ ล้อแม็กนะฮะสวยๆ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมา บนหลังคานะฮะได้เป็นครีบฉลาม shark fin นะฮะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ด้านในครับพี่ แล้วก็คันนี้ได้ในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้วนะฮะด้านหลังนะนะครับไฟท้ายนะครับมีมาให้ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำโลโก้คาดเอว Corolla Cross นะครับชัดเจนแน่นอนนะครับ ฝั่งนี้ไม่แตกเหมือนกันนะครับแต่มีรอยขี้นกนะรอยไม่ได้ล้างนี่คือรถเข้าใหม่นะไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุดมีสเกิร์ตด้านล่างให้ด้วยนะเป็นกันรอยมาให้นะครับคือคันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งมันมีในเรื่องของชุดกันรอยทุกจุดเลยที่เป็นสีดำครับเข้ามามันมีทุกจุดเลยนะครับนี่ที่มีเข้ามาเสริมเข้ามาแบบนี้นะฮะใครหาอยู่นะครับจัดได้จัดนะฮะนี่เห็นไหมนะฮะสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับในราคาดีด้วยนะครับมาดูภายในนิดนึงครับอ่ะเปิดเข้ามานะครับ แผงปรับลดกระจกอยู่ด้านข้างนะฮะมีในเรื่องของปุ่มปรับลดกระจกปุ่มองศาปรับองศากระจกแบบจอยสติ๊กคันนี้มีมาให้นะครับมาดูในเรื่องของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่ครับคันนี้มีมาให้แล้วนะฮะแล้วก็พวงมาลัยครับหุ้มหนังไม่มีช้ำปุ่ม multifunction สั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายในพวงมาลัย cruise control มีมาให้แบบครบเซตนะฮะเบาะมีช้ำนิดไอตัวนี้ช้ำนิดนึงนะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบแข็งๆเนาะตัวนี้หน้าจอ touch screen นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ Android Auto นะครับแน่นอนครับถ้ามี Android Auto ยังไงก็ต้องมี Apple CarPlay นะครับนี่สวยๆแบบนี้ใครหาอยู่นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ Air เป็น Air Digital Auto มีมาให้แล้วมีโหมดมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้งานนะครับตัวนี้เป็นช่องเก็บของใหญ่ๆช่องเก็บของระบบการลื่นไถลมีมาให้เกียร์ออโต้นะครับมี manual mode มาให้แบบนี้นะฮะมีช่องวางแก้วสองช่องนะครับรวมถึงเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะมีแอร์แบ็กเจ็ดลูกนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของช่องเก็บของใหญ่ๆนะครับตรงนี้ สำเนาอยู่ครบแน่นอนคู่มืออยู่ครบครับแล้วก็มีกระจกมองหลังแต่คันนี้ยังไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับม่านบังแดดจะเป็นสีดำมีพร้อมกับไฟส่องสว่างนะฮะนี่แม่บ้านชอบแน่นอนครับใครหาอยู่นะฮะจัดได้จัดเลยนะครับค่อนข้างสวยนะครับเสา A เป็นสีอันนี้ทรงสปอร์ตแน่นอนเพราะคือมันคือ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะฮะทรงสปอร์ตแน่นอนนะครับพี่คันนี้นะครับเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ดูผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบมาดูหัวเข่าว่ามันจะชนไหมเพราะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับนี่หัวเข่าไม่มีชนนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสองปีใหม่ด้วย warranty ศูนย์เหลืออยู่นะฮะคันนี้เป็นรถรถจากบริษัทรถเช่าหน่วยงานซูมิโตโมมิซุยออโต้ลิสซิ่งเป็นรถหน่วยงานที่ปล่อยเช่าให้บริษัทอีกทีหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมสวยๆพี่นะฮะใครหาอยู่นะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆเบาะหนังตึงๆตึงๆแบบนี้นี่ขนาดสภาพแรกเข้ายังไม่ได้สปาใดๆนะถ้าเกิดสปาเสร็จนะจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันอีกนะนี่อ่ะเดี๋ยวผมไปไปดูห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเรื่องของความสะอาดสะอ้านนะฮะมา อ่ะ ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการลดพลังงานขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับแต่เครื่องยนต์ไม่สั่นแน่นอนแหละรถใช้งานไปแค่ สามหมื่น กิโลเองนะครับรถใช้งานน้อยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะเครื่องยนต์คันนี้นะครับค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาใดๆนะพี่นะนี่ เห็นไหมมันจะมีฝุ่นหน่อยนะครับเดี๋ยวสปาเสร็จก็ไม่มีฝุ่นแล้วเป็นรถที่โซนพร้อมขายนะครับแต่คันนี้ยังไม่พร้อมขายเพราะอะไรเพราะป้ายยังไม่ได้เป็นป้ายเพชรยนต์นะฮะป้ายกรอบป้ายกรอบป้ายเพชรยนต์นี่คือการันตีเราตรวจเช็คมี คิว ซี ตรวจเช็คจนพร้อมขายถึงจะใส่ป้ายเพชรยนต์ได้นะครับดูห้องเครื่องกันครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหล หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับแล้วก็ เคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยรั่วนะครับซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ถ้าเลยสองปีนะนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับฝาโปร่งหน้ากับโครงสร้างตัวรถนะฮะแท้เดิมโรงงานไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับไฟแท้ไฟเดิมแน่นอนชัดเจนฮะโลโก้ของไทยโคอิโตะนะฮะนี่เห็นไหมโลโก้ซัพพลายเออร์ของเขาคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้แต่จะมีฝุ่นเกาะนิดนึงนะครับ มีฝุ่นเกาะนิดนึงคานบนหม้อน้ำเห็นไหมไทยโคอิโตะชัดเจนนะฮะนี่ เห็นไหมนะครับนี่นะโลโก้โตโยต้าชัดเจนเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีรอยในเรื่องของบุบหรือลักยิ้มหรือบิดเบี้ยวแต่อย่างใดเลยแล้วก็มีสักหลาดกันความร้อนนะฮะซิลิโคนนะฮะรูระบายความร้อนอยู่ครบมาดูด้านข้างกัน นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ผมชอบถ่ายรถแรกเข้านะรถที่ยังไม่สปาครับเราจะได้รู้ว่าสภาพที่แรกเข้ามาเนี่ยมันมีชนมาไหมมีบุบตรงไหนมั่งนะครับนี่สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นนี่คือยังไม่สปาใดๆเลยนะครับฝั่งนี้เช่นกันเดี๋ยวจะให้ดูคีบ robot นะฮะ ให้ดูคีบ robot ไม่มีทำเพิ่มแน่นอนนะนะครับนี่คีบ robot จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับของเรามีนะฮะมาดูฝาท้ายกัน ฝาท้ายนี่ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะฮะ อ่ะฝาท้ายเปิดแบบ manual นะตัวนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะครับรวมถึงนี่ไม่มีในเรื่องของยางอะไหล่แต่ว่ามีชุดป่ายางฉุกเฉินมาให้ชุดแม่แรงมาให้นะครับรอทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะจุดอาร์คต่างๆนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีชนมาไม่มีสนิมขึ้นนะครับถ้ารถเคยชนมาครับผมเคยเห็นเนาะผมเคยไปดูตรวจตรวจเช็ครถรถลูกค้ามา turn นะครับรถชนมาโอ้โหสนิมขึ้นเต็มเลยนะครับเป็นร้อยเลยนะครับเพราะมันเชื่อมไม่ดีนะครับแล้วก็นี่เห็นไหม คีบ robot มีมาให้นะครับใครสนใจใครหาอยู่คันนี้ราคาไม่แรง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เป็นตัวสปอร์ต หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะฮะไมล์แค่ สามหมื่น เท่านั้นนะฮะสปอร์ตเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับไมล์ สามหมื่น ราคานี้ถือว่าดีมากนะครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะฮะศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะฮะใครสนใจรีบติดต่อมาตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะครับเลขไมล์ สามหมื่น ปี ยี่สิบสอง สีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายนะครับสนใจรีบติดต่อมานะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็นะครับถ้ามีคำพูดใดนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขใหม่ให้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่ให้พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ